ความพร้อมเนี่ยลิเวอร์พูลปัญหานักเตะเจ็บเยอะเลยเดียโก้โชต้าเจ็บนะครับโอซานคาบักก็เจ็บจอร์แดนเฮนเดอร์สันเฟอร์จิลฟันไดโจโกเมสโจเอลมาติปเจ็บหมด
อ๋อ
ส่วนนาบีเกต้ากับเจมส์มิลเนอร์นี่ต้องลุ้นเช็คความฟิตกัน
ค่ะ
นะครับส่วนเจ้าถิ่นนี่รอดตกชั้นแน่นอนนะครับก็อาจจะมีสลับให้ ตัวสำรองบางคนเนี่ยมาสัมผัสเกม ในช่วงท้ายฤดูกาลบ้างนะครับ
เออ ก็ดีนะคะเปิดโอกาสให้
ใช่ก็รอดูกันแล้วกันนะครับลิเวอร์พูลต้องชนะสถานเดียวนะไม่มีทางเป็นอื่น
ค่ะ เออ
ถ้าเป็นอื่นนี่อดไปแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้านะครับ
อืมต้องชนะกี่ลูกคะหรือลูกเดียวก็ได้
ขอแค่ชนะแหละสามสามคะแนนนะครับสามคะแนนไว้ก่อนนะครับส่วนโปรแกรมคู่อื่นวันนี้นะครับเที่ยงคืนมีเอเวอร์ตันกับวูฟนะครับนิวคาสเซิลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
อ่า ค่ะ ค่ะ
สเปอร์กับแอสตันวิลล่านะครับตีหนึ่งมีคริสตัลพาเลซกับอาร์เซนอลแล้วก็ ตีสองสิบห้านาทีเวสต์บรอมวิชอัลเบียนกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ
โอ้ ไม่ได้นอนกันไปเลยค่ะ
เหมือนเหมือนพี่ตอนนี้แหละครับถ้าตาโหลไปหมดแล้วครับตอนนี้ฟุตบอลเตะดึกเหลือเกิน
<laughs> ช่วงนี้ก็ทุกวันเลยใช่ไหมคะเกือบทุกวันเลย
เกือบทุกวันก็เดี๋ยวจะมีคืนนี้แล้วก็พักพฤหัสศุกร์
อ่า
เสาร์อาทิตย์ก็ลุยกันต่อ
ก็ได้นอนเลยเนาะ
นัดสุดท้ายของฤดูกาลแล้วอดทนกันอีกหน่อย
<chuckles> ค่ะ